ก็ BGRIM นะครับรายงานงบมาก็ปรับตัวลดลงค่อนข้างเยอะนะครับต้องบอกว่ากำไรปกติเนี่ย
เชิญเลยครับ
ของ BGRIM เนี่ยครับออกมา in line นะครับกับที่เราแล้วก็ตลาดคาดนะครับแต่ว่ากำไรสุทธิเนี่ยมันต่ำกว่าที่ตลาดคาดเนี่ยประมาณ 40% นะครับก็กำไรสุทธิเขาออกมา229ล้านนะครับลดลง 66% year on year ลดลง 40% Q on Q อันนี้เนี่ยผม ก็คาดว่าตลาดหลายๆหลายๆเจ้าเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้คาดการณ์พวก FX นะครับเพราะฉะนั้นพวก core profit กับ net profit เนี่ยเขาทำเท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยมันก็เลยทำให้กำไร สุทธิเนี่ยมันเหมือน ต่ำกว่าที่ตลาดคาดนะครับแต่ถ้ามาดูกำไรปกติเนี่ยจริงๆมันใกล้เคียงที่คาดนะครับกำไรปกติเนี่ยออกมา597ล้านนะครับลดลง 13% year on year นะครับแล้วก็เพิ่มขึ้น 21% Q on Q อันนี้ใกล้ทั้งเราแล้วก็ตลาดคาดนะครับก็ถามว่าที่ลดลง year on year เนี่ยไตรมาสนี้หลักๆมาจากอะไรนะครับก็มาจากพวกค่าใช้จ่ายเป็นหลักนะครับก็ทั้งค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารเนี่ยที่มันเพิ่มขึ้นด้วยนะครับก็ BGRIM เขาก็มีการขยายธุรกิจอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีค่าที่ปรึกษาในการลงทุนในโครงการใหม่ๆนะครับแล้วก็มีพวก เหมือน write off โครงการบางโครงการเนี่ยที่มันอาจจะไม่ได้ไปต่อนะครับแล้วก็ ภาษีของเขาเนี่ยก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยนะครับเพราะว่ามันมีโรงไฟฟ้าบางโรงเนี่ยที่เขาได้ BOI เนี่ยและ BOI มันเริ่มทยอยหมดอายุนะครับเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายทางภาษีตรงนี้เพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่า Q on Q เนี่ยก็ยังต้องบอกว่ามันยังปรับตัวดีขึ้นนะครับเพราะว่า margin ของโรงไฟฟ้า SPP เนี่ยมันสูงขึ้นนะครับถ้าเรามาโฟกัสที่ margin ก่อนนะครับก็ เริ่มจากราคาขายไฟนะครับราคาขายไฟเนี่ยต้องบอกว่าก็นิ่งๆนะครับปีนี้จริงๆทั้งปีมันนิ่งอยู่แล้วนะครับเพราะว่าค่าไฟคงที่ก็ราคาขายไฟเนี่ย flat Q on Q นะครับแต่ว่าราคาก๊าซธรรมชาติเนี่ย ปรับตัวลดลง 25% year on year แล้วก็ 10% Q on Q นะครับก็มาอยู่ที่ประมาณ305บาทต่อล้าน BTU นะครับก็
ครับ
จะ เท่าที่ดูเนี่ยก็เห็นว่าราคาแก๊สเนี่ยปรับตัวมากกว่าค่าไฟนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ Spark Spread เนี่ยก็คือส่วนต่างระหว่าง ค่าไฟที่ขายลูกค้าอุตสาหกรรมกับค่าแก๊สเนี่ยไตรมาสนี้มาอยู่ที่บาท47นะครับก็เทียบกับ ไตรมาส1เนี่ยปี24เนี่ยตอนนั้นอยู่บาท22หรือว่า range ปกติของ BGRIM เนี่ยมันอยู่ประมาณบาท10ถึงบาท30เพราะฉะนั้น จะเห็นว่า margin เนี่ย ของลูกค้าอุตสาหกรรมกลุ่มนี้มันปรับตัวดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับก็มาจากราคาแก๊สที่ลดลงเนี่ยแหละ ส่วนมาดูที่ภาพ demand นะครับภาพ Volume ในการขายไฟเนี่ยก็หลายๆหลายๆคนก็มี concern ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย demand จากกลุ่ม auto เนี่ยมันน่าจะได้รับผลกระทบนะครับซึ่งเหมือนไตรมาสเนี้ยพอตัวเลขออกมาเนี่ยกลุ่ม auto BGRIM เขาบอกว่าได้รับผลกระทบจริงๆนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยกลุ่ม F&B เนี่ย Food and Beverage เนี่ยครับ มันสามารถเข้ามาช่วยชดเชยได้นะครับเพราะฉะนั้น ปริมาณการขายไฟของกลุ่มลูกค้าอุตสาหกรรมเนี่ยมันก็ยัง maintain ได้ flat year on year นะครับแต่ว่าก็ลดลงเล็กน้อยประมาณ 4% Q on Q นะครับ ก็ถามว่า outlook เป็นยังไงนะครับไตรมาส 3เนี่ยก็ต้องยอมรับว่า outlook BGRIM เนี่ยอาจจะไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นักนะครับเราก็คาดว่าน่าจะลดลงทั้ง
อืม
year on year Q on Q นะครับก็หลักๆมาจากเรื่องราคาก๊าซธรรมชาติเนี่ยที่มันปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับราคา LNG เนี่ยที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นโดยรวมเนี่ยก๊าซธรรมชาติไตรมาส 3เนี่ยเราคาดว่าจะเพิ่มประมาณ 10% Q on Q นะครับในขณะที่ค่าไฟเนี่ยมันนิ่งๆเนี่ยอันนี้มันก็เป็นสาเหตุที่กำไรมันอาจจะสะดุดไปในช่วงไตรมาส 3นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็คาดว่าไตรมาส 4เนี่ยสถานการณ์มันก็ดูสดใสมากขึ้นนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ย จากที่มีการคาดการณ์ของกกพ.เนี่ยเขาก็บอกว่าสัดส่วนการผลิตก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยเนี่ยมันน่าจะเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะในช่วงไตรมาส 4นะครับ
อืม
ก็ราคาก๊าซในอ่าวไทยเนี่ยต้องบอกว่าถูกกว่า LNG ครึ่งๆเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็มาจะช่วยบรรเทาผลกระทบ ตรงนี้ไปได้นะครับแล้วก็จะทำให้กำไรไตรมาส 4เนี่ยน่าจะฟื้นตัวจากช่วงไตรมาส 3นะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่า BGRIM เนี่ยไตรมาส 3อาจจะ ถ้าเทียบกับ GPSC ต้องบอกว่า GPSC อาจจะเด่นกว่าเพราะว่า GPSC เนี่ยเขามีโรงไฟฟ้าน้ำ
อืม
ไซยบุรีเนี่ยเข้ามาช่วยแล้วไตรมาส 3เนี่ยมันเป็น High Season นะครับเพราะฉะนั้นผลกระทบ GPSC เนี่ยมันก็เลยจำกัดกว่านะครับ BGRIM เนี่ยอาจจะเหมือนไตรมาส 3 soft ตัวลงไปอันนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผลที่คนอาจจะ นักลงทุนที่เก็งกำไรระยะสั้นอาจจะไปก่อนละไตรมาส 2ออกมา in line หรือว่าต่ำกว่าคาดส่วนไตรมาส 3เนี่ยยังไม่มีอะไรอะไรเงี้ยครับผมก็มองว่ามันก็เป็นหนึ่งในเหตุผลแล้วราคาก๊าซธรรมชาติเนี่ยมันก็นิ่งๆถึงปรับตัวขึ้นเล็กน้อยนะครับมันก็ยังไม่ได้ลงสักเท่าไหร่นักนะครับ แต่โดยรวมเราก็คาดว่าปี 2025-2026 เนี่ย กำไรของ BGRIM เนี่ยก็จะสามารถเติบโตได้นะครับเพราะว่าเดิมเนี่ยเราคาดไว้ว่า 2024 เนี่ยมันควรจะเป็นปีที่ดีของ BGRIM นะครับเพราะว่าราคาแก๊สธรรมชาติเนี่ยที่ปรับตัวลดลงมากกว่าค่าไฟแต่สุดท้ายเนี่ยเหมือนแก๊สมันยังไม่ได้ลงมากนักนะครับส่วนค่าไฟเนี่ยมันก็นิ่งตลอดทั้งปีนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ผลประโยชน์ตรงนี้มันอาจจะถูกชิฟไปอยู่ปี 2025-2026 นะครับก็ต้องติดตามสถานการณ์ราคาแก๊สต่อไปแต่ตอนนี้สิ่งที่ดีขึ้นก็คือ การผลิตก๊าซในธรรมชาติก๊าซธรรมชาติในประเทศเนี่ยที่มันถูกกว่าเนี่ยมันมีสัดส่วนที่มากขึ้นอันนี้มันก็ จะช่วยทำให้ก๊าซธรรมชาติอาจจะค่อยๆปรับตัวลดลงได้ครับ